ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งรอบสองค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้ลงทะเบียน รีบเลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ช้าหมดอดนะคะ ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสองในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสิทธิคงเหลือรวม สองจุดสาม ล้านสิทธิค่ะ นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลังค่ะ ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอีกครั้งค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ จนกว่าจะครบจำนวนนะคะ กระทรวงการคลังนะคะ ย้ำคุณสมบัติที่สำคัญของผู้ที่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นประชาชนสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ในวันลงทะเบียนค่ะ สอง มีบัตรประจำตัวประชาชน สาม ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งได้รับสิทธิจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ ต้องเป็นผู้ไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนนะคะ และขอย้ำค่ะ ผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้จะต้องไม่เป็นผู้เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนนะคะ หรือเป็นผู้เคยลงทะเบียนแต่ไม่สำเร็จ จึงถือเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิเข้าร่วมโครงการค่ะ ซึ่งณวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสิทธิคงเหลือจากผู้ไม่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ และผู้ไม่เริ่มใช้สิทธิภายในกำหนด สิบสี่ วันนะคะ ที่จะนำมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเป็นจำนวน สองจุดสาม ล้านสิทธิค่ะ โดยขอให้เตรียมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในวันที่ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด นะคะ ก่อนจำนวนสิทธิจะหมดลงอีกครั้งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิจะได้รับสิทธิตามโครงการคนละครึ่งแล้ว จะไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ นุ้ยต้องขอลาไปก่อน และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ นุ้ยจะมาบอกถึงวิธีการเข้าร่วมโครงการและการใช้สิทธิสำหรับประชาชนนะคะ ตอนนี้นะคะ นุ้ยต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย